ค่ะสวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะที่เข้าสู่การเข้าร่วมการอบรมหลักสูตรครูนิเทศนะคะก็หลังจากที่ทุกท่านได้ผ่านการเรียนรู้ใน2หน่วยการเรียนรู้มาแล้วนะคะซึ่งเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับหลักการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีนะคะการนิเทศการฝึกอาชีพและก็การวัดและประเมินผลการฝึกอาชีพไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่3นี้นะคะหัวข้อแรกที่จะพาคุณครูทุกท่านไปเรียนรู้กันนะคะก็คือหัวข้อที่เกี่ยวกับทักษะการสื่อสารเพื่อการนิเทศค่ะ สิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะในกระบวนการนิเทศการฝึกอาชีพของนักเรียนนักศึกษาระบบทวิภาคีที่คุณครูจะต้องมีนั่นก็คือเทคนิคการสื่อสารเพื่อการนิเทศค่ะแน่นอนว่าสิ่งที่คุณครูนะคะจะได้เรียนรู้หลังจากที่เรียนรู้ผ่านบทเรียนออนไลน์ในหน่วยนี้ไปแล้วนะคะคุณครูก็จะมีความรู้ความเข้าใจและเห็นความสำคัญของการสื่อสารกับการนิเทศนักเรียนนักศึกษาในสถานประกอบการค่ะ มีความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานเกี่ยวกับการสื่อสารทักษะพื้นฐานในการสื่อสารเพื่อการนิเทศไม่ว่าจะเป็นทักษะการฟังนะคะทักษะการถามทักษะการสรุปความการสื่อสารแบบภาษาชั้นหรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันว่า I message นะคะหรือทักษะการต่อรองอย่างสร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะจะนำมาใช้ในการนิเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนค่ะ คุณครูเคยคุยกับเพื่อนไหมคะเกี่ยวกับปัญหาแล้วเราก็รับรู้ได้ว่าไอ้สิ่งที่เราพูดไปหรือสิ่งที่เราบอกกล่าวเพื่อนไปเนี่ยนะคะเพื่อนเนี่ยไม่ได้เข้าใจในประเด็นปัญหานั้นๆเลย หรือคุณครูเคยที่จะเสนอความคิดบางอย่างในที่ประชุมค่ะ แต่ต้องเจอกับความสับสนมากกว่าข้อสรุป ปัญหาทั้งหมดเลยนะคะที่เราได้พูดคุยกันนั่นก็คือเป็นปัญหาของการสื่อสารนะคะซึ่งแน่นอนว่าการสื่อสารที่เกิดขึ้นจะสร้างความน่าหงุดหงิดให้กับเราเป็นอย่างมากนะคะเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมานะคะที่เกิดขึ้นจากการสื่อสารต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะ จะสามารถลดความน่าหงุดหงิดให้น้อยลงแล้วเราสามารถแสดงความคิดของเราให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจเทคนิคต่างๆในการสื่อสารเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีกันค่ะ การสื่อสารนะคะหรือภาษาอังกฤษนะคะที่พวกเราคุ้นเคยกันนั่นก็คือ communication นะคะเป็นพฤติกรรมทางสังคมของมนุษย์ค่ะที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะถ่ายทอดข่าวสารต่างๆข้อเท็จจริงหรือความรู้สึกนะคะแม้กระทั่งแนวคิดแล้วก็ความต้องการเนี่ยจากการกระทำของตัวเรานะคะไปยังอีกบุคคลหนึ่ง ให้เขาเข้าใจและเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตามความประสงค์ของตัวเราในฐานะผู้ส่งสารนะคะซึ่งทั้งหมดนี้เราต้องอาศัยสื่อหรือเครื่องมือในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะคะท่าทางต่างๆนะข่าวสารในรูปแบบต่างๆเพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะซึ่งต้องอาศัยทั้งศาสตร์แล้วก็ศิลป์มากๆเลยในการสื่อสารให้เกิดความเข้าใจที่ดีต่อกันนะคะเพื่อที่จะส่งผลต่อการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ส่งผลถึงประสิทธิภาพของงานที่จะออกมาด้วยนะคะ ในการนิเทศนั้นนะคะเป็นงานที่จะต้องปฏิบัติร่วมกันระหว่างคุณครูและผู้เกี่ยวข้องนะคะเช่นครูนิเทศกับเด็กนักเรียนนะคะหรือ ครูนิเทศกับผู้ปกครอง ครูนิเทศกับสถานประกอบการนะคะหรือแม้กระทั่งครูนิเทศกับบุคลากรในสถานศึกษาเองด้วยนะคะซึ่งต้องอาศัยเทคนิคการพูดการฟังการถามการสรุปความรวมถึงเทคนิคการเสนอแนะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาได้นะคะ ก่อนที่เรานะคะจะไปดูเทคนิคการสื่อสารโดยผ่านสถานการณ์จำลองนะคะสื่อการเรียนรู้ชุดนี้นะคะเราจะให้คุณครูได้เห็นถึงสถานการณ์จำลองที่ทางผู้จัดทำนะคะได้สร้างเป็นสถานการณ์จำลองผ่านบทละครมาให้คุณครูได้รับชมกันนะคะคุณครูจะต้องเข้าใจองค์ประกอบของการสื่อสารก่อนค่ะ นะซึ่งเป็นที่รู้แล้วก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะว่าในการสื่อสารแต่ละครั้งนะคะจะต้องมีทั้งผู้ส่งสารนะคะแล้วก็ผู้รับสารนะแต่กว่าผู้ส่งสารและผู้รับสารจะมาเจอกันได้หรือข่าวสารจะส่งต่อไปถึงกันได้นะคะเราจะต้องผ่านอะไรบ้างวันนี้เรามีอินโฟให้คุณครูได้ดูนะคะว่ากระบวนการและก็องค์ประกอบนะคะจากผู้ส่งสารไปถึงผู้รับสารนะคะจะเริ่มต้นกันอย่างไรนะคะเราไปดูอินโฟตัวนี้กันเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าการเริ่มต้นนะคะเราเริ่มต้นมาจากผู้ส่งสารค่ะนะคะผู้ส่งสารจะต้องมีข้อมูลข่าวสารก่อนนะคะหรือว่าสื่อ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้หรือสื่อเหล่านี้อาจจะมาในรูปของลักษณะภาษา นะคะในรูปของคำพูดหรือว่าตัวอักษรก็ได้หรือเป็นสื่อที่มีลักษณะที่ไม่เป็นภาษา นั่นก็คือไม่ได้ใช้คำพูดไม่ได้ใช้ภาษาเขียนนะคะเช่นอาจจะแสดงออกด้วยสายตานะคะสีหน้าน้ำเสียงท่าทางนะคะทั้งหมดนี้ค่ะจะผ่านช่องทางการสื่อสารค่ะนะคะซึ่งช่องทางการสื่อสารก็แบ่งออกไปอีกค่ะว่าจะเป็นการสื่อสารส่งสารโดยตรงนะคะเช่นการโทรศัพท์หรือการสอนวิชาต่างๆในห้องเรียนอันนี้ก็เป็นการส่งสารกับผู้เรียนโดยตรงที่เจอตัวต่อตัวนะคะหรือจะเป็นการสื่อสารโดยอ้อมนะคะเช่นการสอนในลักษณะทางไกลหรือว่าที่คุณครูคุ้นเคยกันในเรื่องของการสอนออนไลน์ในช่วงที่เรามีโควิดกันเราก็น่าจะได้สัมผัสช่องทางการสื่อสารนี้ กันทุกคนอยู่แล้วนะคะ ส่งไปยังผู้รับสารค่ะนะคะจากนั้นนะคะเมื่อผู้รับสารเนี่ย ได้ข่าวสารและได้และว่าเราต้องการจะสื่ออะไรนะคะถึงจะนำไปสู่ของขั้นตอนสุดท้ายที่ผู้รับสารเนี่ยจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในสารนั้นๆนะคะแล้วก็ตอบสนองความต้องการของผู้ส่งสารได้อย่างถูกต้องด้วยนะคะในหน่วยการเรียนรู้นี้ค่ะเราจะมีสถานการณ์จำลองให้ได้รับชมกันเพื่อให้คุณครูทุกท่านได้เข้าใจนะคะแล้วก็เห็นภาพถึงการสื่อสารโดยใช้ภาษาชั้นหรือ I message นะคะหรือใช้ภาษาแกบางคนอาจจะบอกว่าทำไมใช้คำว่าภาษาแกนะคะภาษาแกก็คือ you message นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์แรกกันค่ะว่าหลังจากที่คุณครูทุกท่านได้รับชมแล้วนะคะเรามาทำความเข้าใจกันว่า I message และ you message เป็นอย่างไรค่ะ
ณัฐพงศ์
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ เนี่ยที่ทำงานเธอฟ้องมาว่าเธอขาดงานบ่อยแล้วก็มาสายด้วยทำไมถึงทำแบบนี้
ผมขอโทษครับอาจารย์ผมจะมาให้เร็วขึ้นนะครับผมจะไม่ลาแล้วครับ
แล้วเนี่ยครูดูสมุดฝึกอาชีพของเธอเนี่ยเธอไม่ได้เขียนอะไรเลยเธอโตแล้วนะ วันๆสร้างแต่ปัญหาครูเหนื่อยกับเธอมากเลยนะ
ครับขอโทษครับอาจารย์
อย่าทำแบบนี้อีกนะถ้าเขาส่งตัวเธอกลับเนี่ย จะไม่มีใครช่วยเธอได้และครูจะให้เธอพักการเรียน
ครับอาจารย์ แล้วแต่อาจารย์เลยครับ
ณัฐพงศ์
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เธอฝึกงานมาดีโดยตลอดนะช่วงหลังๆมาเนี่ย บริษัทแจ้งครูมาว่าเธอขาดงานและมาสายบ่อยๆมันเกิดอะไรขึ้น
ครับคือช่วงนี้แม่ผมไม่ค่อยสบายอะครับแล้วทีนี้ผมก็ต้องคอยดูอาการแม่ตอนเช้าผมก็ต้องไปหาข้าวให้แม่กินก่อนออกจากบ้าน บางทีผมก็ต้องลาเพื่อมาดูแลแม่ครับผมเป็นห่วงแม่ครับ
อ้าวแล้วแม่เธอเป็นอะไรล่ะแล้วได้พาแม่เธอไปหาหมอหรือยัง
แม่วูบบ่อยๆอะครับอาจารย์แต่แม่ไม่ยอมไปหาหมอครับเพราะว่ากลัวเสียตังค์เยอะครับ
แม่เธอทำงานบริษัทนี่ครูจำได้นะ แล้วแม่เธอก็มีสิทธิ์ประกันสังคมด้วยทำไมเธอไม่ใช้สิทธิ์ ประกันสังคมตอนนี้เป็นค่ารักษาล่ะ เราจ่ายมาทุกเดือนนะใช้สิทธิ์ให้คุ้มสิ
ครับครูถ้าแม่รู้ว่าแม่เป็นอะไรแล้วแม่ไปรักษาผมคงกังวลเรื่องแม่น้อยลงอะครับส่วนเรื่องมาสายผมจะพยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นจะพยายามตื่นเช้าให้มากขึ้นนะครับเพื่อมาทำกับข้าวให้แม่ผมจะมาทำงานให้เช้าเหมือนปกติครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยครับเป็นทางออกที่ดีมาก เออครูได้ตรวจสมุดบันทึกการฝึกอาชีพของเธอแล้วนะครับปรากฏว่าเธอยังไม่ได้เขียนอะไรเลยนะครับแล้วก็ยังไม่มีการเซ็นอะไรเกิดขึ้นจากครูพี่เลี้ยงของเราเลย
ผมไม่ได้จดบันทึกเลยครับครูเพราะว่าสมุดมันใหญ่กว่ากระเป๋าครับผมเลยไม่ได้ค่อยได้พกส่วนใหญ่ผมจะจดบันทึกผ่านทางโทรศัพท์ครับแล้วก็มาจดบันทึกย้อนหลังครับ
ครูคิดว่า สมุดบันทึกการฝึกอาชีพมันก็ใหญ่ตามที่เธอว่าจริงแหละนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวครู เอากลับไปแก้ไขให้เนาะนะครับแต่ยังไงเราก็อย่าลืมเขียนบันทึกการฝึกอาชีพทุกๆสัปดาห์ทุกๆวันด้วยนะครับแล้วก็ให้
ได้ครับ
คุณครูพี่เลี้ยงของเธอเนี่ยเซ็นทุกครั้งนะครับมันก็ได้เป็นการยืนยันว่าเธอได้มาฝึกทุกวันเธอทำอะไรบ้างนะครับ
ได้เลยครับอาจารย์ผมจะพยายามทำให้มันเป็นปัจจุบันนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับ
คุณครูสังเกตไหมคะว่าสถานการณ์จำลองที่คุณครูได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้มี 2 รูปแบบด้วยกันนะคะทั้งทักษะการสื่อสารที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ทักษะการสื่อสารที่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ คุณครูพอจะเดาออกไหมคะว่าสถานการณ์ไหนที่เป็น you message หรือสถานการณ์ไหนที่เป็น I message นะคะเรามาดู you message กันก่อนนะคะ you message ความหมายของ you message นั่นก็คือจะทำให้ผู้รับสารเกิดความรู้สึกเหมือนถูกตำหนิค่ะเป็นการสื่อสารที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะหรือถูกจับผิดนะคะซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันจะส่งผลให้การสื่อสารเนี่ยล้มเหลว นะคะส่วนการสื่อสารแบบ I message นะคะมักจะขึ้นต้นประโยคด้วยตัวผู้เองเช่นฉันหรือผมนะคะแล้วตามด้วยความห่วงใยที่เรามีต่อผู้ฟังนะคะเป็นเทคนิคการสื่อสารแบบสร้างสรรค์นะคะสร้างความรู้สึกที่นุ่มนวลขึ้นน่าฟังขึ้นและแน่นอนมันจะส่งผลในทางบวกมากกว่าทางลบนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะไม่ใช่ลักษณะของการออกคำสั่งหรือใช้อารมณ์ร่วมนะคะซึ่งแน่นอนว่าผลที่ตามมาจะเป็นผลดีมากกว่าผลเสียแน่นอนค่ะ เรามีอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะที่จะให้คุณครูได้รับชมค่ะเป็นสถานการณ์ที่ต้องใช้ทักษะการเจรจาต่อรองอย่างสร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งเป็นสถานการณ์การสื่อสารระหว่างครูนิเทศค่ะกับผู้ประสานงานการนิเทศในสถานประกอบการซึ่งบางครั้งนะคะคุณครูจะไปนิเทศเด็กนักเรียนนักศึกษานะคะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะประสานงานกับครูฝึกในสถานประกอบการโดยตรงหรือประสานงานกับผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบในการประสานงานด้านการนิเทศของสถานประกอบการก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกันว่าสถานการณ์นี้เป็นอะไรค่ะ
โอ้ย ฮัลโหล
สวัสดีค่ะคุณครูนิเทศใช่ไหมคะพอดีว่ามีเรื่องจะเรียนสอบถามนิดนึงค่ะว่าทำไมทางวิทยาลัยถึงไม่ส่งนักศึกษามาฝึกงานตามที่แจ้งไว้ล่ะคะ
โอ้ยนี่มันช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะโรงเรียนเขาปิดเทอมกันหมดอะค่ะ
แต่ทางวิทยาลัยเนี่ยได้ส่งหนังสือมาแจ้งแล้วว่าจะส่งนักศึกษามาฝึกงานวันนี้นะคะ
คือโรงเรียนเลื่อนนะคะครูไม่ได้เลื่อนเองค่ะถ้าจะว่าเนี่ยก็ ไปว่าทางโรงเรียนนะคะ
อย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะแจ้งไว้ก่อนนะคะเพราะว่าทางเราเนี่ยเตรียมแผนงานไว้ให้เด็กไว้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ
เอา ก็มันไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหรอกค่ะเรื่องแบบนี้อีกอย่างนะคะงานครูก็เยอะค่ะคือไม่ได้มีเวลามานั่งตามให้ทุกเรื่องไงคะ
อย่างนี้ถ้าวิทยาลัยไม่พร้อมจะส่งเด็กมาฝึกงานก็ไม่ควรจะส่งมานะคะ
ไปหาที่ไหนก็ไม่ได้หรอกค่ะตอนนี้เด็กฝึกงานอ่ะเขาเลื่อนกันหมดทุกโรงเรียนเลยค่ะไม่เชื่อไปดูเลย
งั้นในครั้งหน้าเนี่ยขออนุญาตงดรับนักศึกษาจากวิทยาลัยนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
เผื่อ สวัสดีค่ะ
ค่ะพอดีจะเรียนสอบถามมาค่ะว่าทำไมทางวิทยาลัยถึงไม่ส่งนักศึกษามาฝึกงานตามที่แจ้งเอาไว้อะคะ
อ๋อขออภัยด้วยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะเลยทำให้การเปิดเทอมเลื่อนออกไปค่ะการออกฝึกงานของเด็กก็เลยช้าตามไปด้วยค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะ
แต่อย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะแจ้งล่วงหน้าหน่อยนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าทางเราเนี่ยแผนการฝึกงานของเด็กเอาไว้แล้วอะค่ะ
อย่างนี้ได้ไหมคะเดี๋ยวทางวิทยาลัยเนี่ยจะทำหนังสือส่งตัวไปให้อีกรอบนึงอะค่ะแล้วก็ขออนุญาตเลื่อนวันฝึกงานอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ว่า ยังจะส่งเด็กมาฝึกอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องกังวลค่ะทางวิทยาลัยเรานะคะได้เตรียมความพร้อมทั้งครูนิเทศแล้วก็นักเรียนนักศึกษาคือทุกท่านเนี่ยพร้อมที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่ไปฝึกงานนะคะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ช่วงนี้มันสามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะไปฝึกงานได้จริงๆอะค่ะ ก็เลยน่าเสียดายที่ไม่ได้ไปอะค่ะ
ก็ถ้าทั้งเด็กแล้วก็ทางครูนิเทศมีความตั้งใจจะมาฝึกอาชีพจริงๆทางเราก็ ยินดีจะต้อนรับค่ะ
ขอขอบคุณทางสถานประกอบการนะคะที่มอบโอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษาฝึกงานเรามาโดยตลอดเลยนะคะแล้วก็ ให้ความอนุเคราะห์นะคะครูขอเป็นตัวแทนของวิทยาลัยนะคะที่จะขอขอบคุณท่านนะคะในความอนุเคราะห์ของท่านด้วยนะคะ
ค่ะยินดีเสมอค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จะสังเกตว่านะคะสถานการณ์ที่คุณครูได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคือจะมีให้ดูทั้งจบแบบสวยงามแล้วก็จบแบบที่รู้สึกเหมือนยังขัดใจกันอยู่อ่ะยังไม่รู้สึกว่าลงรอยกันนะคะมีข้อโต้แย้งมีข้อขัดแย้งกันอยู่นะคะการเจรจาต่อรองค่ะที่มีคุณภาพอย่างแท้จริงนะคะจึงไม่ใช่การเอาชนะนะคะแนวคิดของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะหรือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าฉันต้องยอมจำนนเธอแล้วนะคะโดยที่ไม่ได้รู้สึกยอมรับจริงๆนะแต่การทำให้เกิดประโยชน์ร่วมกันโดยที่มีความเต็มใจในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นร่วมกันนะคะนั่นแหละค่ะเราถึงจะเรียกว่าเป็นการเจรจาต่อรองอย่างมีคุณภาพและเป็นการเจรจาที่สร้างสรรค์อย่างแท้จริงค่ะมาถึงอีกทักษะที่สำคัญมากๆเช่นกันนะคะนั่นก็คือทักษะการพูดการถามค่ะ ซึ่งเป็นการสื่อสารโดยวาจานะคะ การนิเทศส่วนใหญ่ของคุณครูทุกท่านเนี่ยเชื่อว่าการพูดการถามนะคะ เป็นการติดต่อสื่อสารกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่สำคัญ และคุณครูนิเทศทุกท่านต้องได้ใช้ทักษะนี้อย่างแน่นอนนะคะ อยากให้คุณครูได้รับชมสถานการณ์จำลองนี้ค่ะ แล้วสังเกตการใช้คำถามนะคะ แล้วก็การพูดคุยกันระหว่างครูนิเทศกับครูฝึกในสถานประกอบการค่ะ
ผู้จัดการคะรบกวนนิดนึงค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่เป็นครูนิเทศนะคะ
ค่ะ
พี่ส่งเด็กมาฝึกงานนะคะ ไม่ได้ส่งให้มาเป็นแรงงานค่ะ
อืมลีลาวดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้องลีลาวดีค่ะ
อืมลีลาวดีเนี่ยก็คือเขาก็ยังเป็นแค่นักศึกษานะคะยังไม่มีประสบการณ์อะไรเลยนะคะก็เลยให้ทำงานในส่วนของแม่บ้านไปก่อนนะคะ
ค่ะแต่ตอนที่พี่เป็นนิเทศโรงแรมอื่นเนี่ยเขาก็ให้น้องฝึกทั้งสี่ด้านเลยนะคะอันนี้ผู้จัดการไม่ทราบเหรอคะ
อ้าวทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะก็เห็นว่าทำงานง่ายๆเนี่ยเขายังทำงานไม่ได้เลยอะค่ะก็เลยได้ทำงานส่วนของแม่บ้านไปก่อนนะคะ
อ่ะแบบนี้ก็ผิดสัญญาที่ทำความร่วมมือไว้กับวิทยาลัยนี่คะตอนที่เซ็น MOU อะค่ะที่เซ็นสัญญาผู้จัดการได้ดูไหมคะ
ไม่ใช่ว่าเราไม่ให้นักศึกษาฝึกงานแค่ส่วนเดียวนะคะแต่เพียงว่ากลัวว่างานจะผิดพลาดอะค่ะให้ฝึกงานที่เนี่ยก็ดีเท่าไหร่แล้วนะคะถ้าคราวหน้าเนี่ยมีปัญหามากนักเนี่ยก็ไม่ต้องส่งนักศึกษามาฝึกสอนที่นี่แล้วนะคะ
โทษค่ะรบกวนหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เป็นครูนิเทศนักศึกษาฝึกงานนะคะน้องลีลาวดีอะค่ะ
ค่ะ ลีลาวดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องขอขอบคุณทางสถานประกอบการมากๆเลยนะคะทางโรงแรมอะค่ะ
ค่ะ
ที่ได้ช่วยดูแลน้องในเรื่องของการฝึกอาชีพเป็นอย่างดีเลยค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ
ค่ะน้องลีลาวดีนะคะก็คือตั้งใจทำงานมากๆเลยนะคะก็ในเรื่องของงานแม่บ้านเนี่ยเขาก็ทำงานได้ดีมากๆเลยค่ะส่วนโรงแรมของเรานะคะก็ตั้งใจที่จะฝึกอาชีพนะคะนี้โดยตรงให้กับน้องอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแล้วถ้าเกิดจะให้คะแนนในการฝึกอาชีพของน้องนะคะทั้งสี่ด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานส่วนหน้างานครัวนะคะงานจัดเลี้ยงหรือกระทั่งงานแม่บ้านนะคะน้องเขาสามารถที่จะทำได้ดีทั้งสี่ด้านเลยไหมคะ
อืมพอดีว่าน้องลีลาวดีเนี่ยเขาเพิ่งมานะคะ
อืมค่ะ
ก็เลยยังไม่มีประสบการณ์ในด้านทำงานนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โรงแรมของเราเนี่ยก็เลยให้เขาเนี่ยได้ทำงานในเรื่องของงานแม่บ้านก่อนนะคะแต่ดิฉันเองก็คิดว่าเขาทำงานนี้ได้ดีนะคะ
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะก็เลยว่าให้ทำงานในส่วนนี้ไปก่อนนะคะ
อืมแต่จริงๆแล้วนี่นะคะการฝึกอาชีพของนักศึกษาเนี่ยนะคะก็อยากจะขอรบกวนท่านทางสถานประกอบการนะคะทางโรงแรมนะคะ
ค่ะ
จะได้ให้น้องช่วยฝึกได้ครอบคลุมทั้ง4ด้านนะคะเพื่อว่าให้สอดคล้องกับแผนการฝึก ของนักศึกษาในสถานประกอบการนะคะ
อืมค่ะ
ยังไงครูเองก็อยากจะขอรบกวนท่านทางผู้จัดการนะคะช่วย ได้ให้น้องได้ฝึกได้ครอบคลุมทั้ง4ด้านด้วยนะคะ
อืมได้เลยค่ะก็เดี๋ยวทางโรงแรมของเรานะคะก็จะมีการหมุนเวียนนะคะให้น้องเนี่ยได้ฝึกอาชีพทั้งหมด4ด้านอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าที่วิทยาลัยอะนะคะผลการเรียนของน้องเนี่ยดีมากเลย
อืมค่ะ
นะคะทั้ง4ด้านเลยแล้วครูก็คิดว่าน้องคงอยากจะได้ลองนะคะประสบการณ์ใหม่ๆในด้านอื่นๆของงานโรงแรมอะนะคะ
อืม
ยังไงก็หวังว่าทาง ผู้จัดการนะคะทางผู้จัดการของสถานประกอบการทางโรงแรมของเราคงจะเอ็นดูเด็กเรานะคะแล้วก็
อืมค่ะ
ดูแลเด็กเราอย่างใกล้ชิดแล้วก็ดียิ่งแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
อืมได้เลยค่ะก็ขอบคุณเหมือนกันนะคะสำหรับคำแนะนำนะคะก็ยังไงโรงแรมของเราเนี่ยก็จะหมุนเวียนให้เขาได้ทำงานอย่างครอบคลุมแล้วก็พยายามที่จะฝึกประสบการณ์ตรงเนี้ยค่ะอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะไม่แน่นะคะถ้าน้องเก่งๆเนี่ยบางทีน้องอาจจะทดแทนกับพนักงานของ
ค่ะ อืม
บริษัทนะคะพนักงานของโรงแรมเราเนี่ยที่แบบว่าหยุดขาดลามาป่วยหรืออะไรก็นะคะก็อาจจะทดแทนได้บ้างนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะสำหรับคำแนะนำนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปหมุนเวียนตรงนี้ค่ะให้เขาได้ทำงานครบสี่ด้านค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณครูได้สังเกตการตั้งคำถามเมื่อสักครู่นี้ไหมคะว่าการพูดคุยของครูนิเทศและครูฝึกในสถานประกอบการนะคะทักษะการสื่อสารที่ประสบความสำเร็จนะคะการพูดการถามที่ดีจะมีลักษณะที่ไม่คุกคามค่ะนั่นก็คือใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวลน่าฟังหลีกเลี่ยงการพูดตำหนิหลีกเลี่ยงคำหยาบหรือว่ารู้สึกว่าเป็นการต่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเรามักจะใช้คำพูดเพื่อสร้างความเข้าใจใช้ในการแนะนำหรือเล่าให้ฟังและใช้ในการถามบ่งบอกถึงความห่วงใยและใส่ใจต่อผู้ฟังนะคะและคำถามที่ดีควรเป็นคำถามปลายเปิดนะคะเช่นเป็นอย่างไรนะคะเพื่อเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้อธิบายหรือแสดงความคิดเห็นและเมื่ออีกฝ่ายตอบควรฟังคำตอบอย่างใส่ใจนะคะอันนี้คือถึงจะเป็นการพูดคุยที่เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ จากสถานการณ์ต่างๆนะคะที่คุณครูได้รับชมมาทั้ง3สถานการณ์นั้นนะคะเป็นเพียงสถานการณ์สมมุติขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะเพื่อให้คุณครูได้เห็นภาพที่ชัดเจนในทักษะ ของการสื่อสารนะคะทางผู้จัดทำนะคะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะจะสร้างความสนุกสนานและสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเทคนิคการสื่อสารให้กับคุณครูทุกคนค่ะ เพื่อให้คุณครูทุกท่านนะคะได้เลือกใช้เทคนิคการสื่อสารต่างๆให้ถูกต้องและเกิดประสิทธิภาพทางการสื่อสารที่ดีที่สุดค่ะ หลังจากที่คุณครูทุกคนนะคะได้เรียนรู้ผ่านคลิปการสอนไปแล้วนั้นนะคะ คุณครูสามารถศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมจากเอกสารใบเนื้อหาที่เป็นไฟล์แนบอยู่ในระบบได้เลยนะคะ แล้วนะคะคุณครูไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะนะคะ หลังจากที่คุณครูทบทวนความรู้ทั้งหมดนะคะ ผ่านการทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ เราจะไปต่อกันยังแบบทดสอบของหน่วยการเรียนรู้นี้กันนะคะ ขอให้คุณครูทุกท่านนะคะ โชคดีในการทำแบบทดสอบค่ะและหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะคะ เราจะพาคุณครูไปเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการนิเทศค่ะ ไปทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ